สภาพอีขาวน้อย พ่อแหลมลาวตกใจจนฮ้องไห้ค่ะพี่น้อง มาเออ คนเอ้ย อีพ่อ แม่นุ้ยก็นึกว่าลาวเป็นหยัง แม่นุ้ยตกใจ แม่นุ้ยก็นั่งรถ นั่งรถบ่ลง พอแม่นุ้ยตั้งสติได้ แม่นุ้ยได้ยินเสียงพ่อแหลมไห้ แม่นุ้ยก็ฟ้าวแล่นไปเปิดท้ายรถ ฮ้องถามลาวว่าเป็นหยังพ่อ พ่อเจ็บบ่ พ่อ เป็นจั่งใด ลาวตกใจพี่น้อง ลาวตกใจ บัดตั้งสติได้ แม่นุ้ยถามว่าพ่อเจ้าเจ็บหม่องใด ลาวว่าลาวบ่ได้เจ็บ ลาวคิดว่าแม่นุ้ยกับลูกชายนี่มับมังแล้ว เพราะว่าบ่เห็นติง บ่เห็นลงจากรถเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม บ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าทางเพจนะคะ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเพจนี่ก็เพิ่งผ่าน 100,000 ผู้ติดตามไปเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เป็นแฮงใจ โดยเฉพาะ FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ตามเป็นกำลังใจมาจาก FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะ จั่งซี้เนาะ ยามอ่านเห็นข้อความโน่นนั่นนี่ก็ดีใจพี่น้อง ผ่าน 100,000 ผู้ติดตามทางเพจแล้ว ผ่าน 200,000 ผู้ติดตามทางช่อง YouTube กะด้วยแฮงใจจากพี่น้องนี่ล่ะเนาะ ซอยเบิ่งคลิป จั่งใดก็ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นแฮงใจให้กันเนาะ ผู้ติดตามหลาย แต่ถ้าพี่น้องบ่ซอยเบิ่งคลิปวิดีโอกะคือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็คือเก่านั่นล่ะว่าซั่นเนาะ แฮงใจ แฮงกำลังที่จะตามไปถ่ายคลิปนี่ มาจากการเบิ่งคลิปวิดีโอของพี่น้องนั่นล่ะเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำแล้วกันนะคะ หรือว่าผู้ใดมาติดตามใหม่มาพ้อกัน ยินดีต้อนรับเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้เปิดคลิปขึ้นมา ก็คืออยากจะส่งแฮงใจไปหาแม่นุ้ยกับพ่อแหลม พ่อแหลมแม่นุ้ย ลูกชายเพิ่นเนาะ จริงๆ สาวน้ำยืนก็เบิ่งคลิปตั้งแต่มื้อวาน แต่พอดียากๆ อยู่ เลยบ่ทันได้มาอัดคลิปส่งกำลังใจไปหาในมื้อที่เฮาก็บ่ได้พ้อเพิ่นเนาะ บ่ได้ไปหา บ่ได้ไปถ่ายคลิปสองคืนแล้ว ทางจักราช ทางสูงเนิน โคราชเนาะ บ่ได้ไปสองงานแล้ว ก็ส่งกำลังใจเด้อค่ะ ไปหาพ่อแหลม ไปหาแม่นุ้ยนะคะ มื้อวานนี้เพิ่นเกิดอุบัติเหตุเนาะ ในช่วงที่เพิ่นไปจับจ่ายซื้อแนววัตถุดิบ เพิ่นเอิ้นวัตถุดิบในการมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ ให้ทางวง เพิ่นก็เกิดอุบัติเหตุ คือมีคนขับปิกอัพมาชนท้ายเนาะ มาชนท้าย รถเพิ่นก็ไปตุคันหน้าอีก ไปตุคันข้างหน้าอีกจั่งซี้ รถเพิ่นอยู่หม่องกลาง คือเฮาได้เบิ่งเพิ่น เพิ่นอัดคลิปมาให้เบิ่ง มีผู้นั้นผู้นี้แชร์มาจั่งซี้นะคะ ก็ส่งแฮงใจเด้อค่ะ พ่อแหลมเด้อ ส่งแฮงใจก่อนเด้อค่ะเด้อ แฮงทำขวัญยังบ่ทันมีนะคะ <laughs> <laughs> หยอกพ่อ <laughs> แม่นุ้ยนำนะคะ โอ้ย เป็นบุญ เป็นบุญเนาะ ที่คนบ่เป็นหยัง รถบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวรถกะซ่อมไป กะไคอยู่ทางคันที่เพิ่นมาตำเนาะ ประกันเพิ่น ประกันคันที่มาตำเพิ่นกะรับผิดชอบเนาะ รับผิดชอบกะจบเท่านั้นตั๋วพี่น้อง เรื่องค่าใช้จ่ายแม่นบ่ ในเมื่อมีผู้รับผิดชอบในส่วนนี้ ก็เหลือแต่กำลังใจ ขวัญกำลังใจนี่ล่ะ จากลูกหลาน จากพี่น้องเฮา ที่จะส่งแฮงใจ กะสาวน้ำยืนก็ส่งแฮงใจไปหาพ่อแหลม หาแม่นุ้ย ลูกชายเพิ่นนำเนาะ อันพ่อแหลมนั่นลาวตกใจ พี่น้อง ลาวตกใจเนาะ ลาวไห้ว่าซั่น ลาวคิดว่าแม่นุ้ยเป็นหยังไปจั่งซี้ เพราะว่าแม่นุ้ยลาวก็จะตกใจ ลาวก็จะนิ่งไปคือว่านั่นล่ะเนาะ ผู้ลางคนตกใจนี่ฮ้องตะโกนโหวกว่า โหวกเวก ผู้ลางคนตกใจอาจสินิ่งไปเลย ผู้ลางคนตกใจอาจสิไห้ออกมาเลย คือมันก็แล้วแต่ภาวะตกใจของแต่ละคน พ่อแหลมลาวก็ไห้ พี่น้อง ลาวก็ไห้เนาะ ตามที่เฮาได้ติดตามข่าว อันเกิดมาก็เทื่อที่สองติบ่ หรือจั่งใดที่เพิ่นว่าที่แบบเหตุการณ์แบบนี้ ก็โชคดีอยู่ค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังหลายเนาะ เพิ่นบ่ได้เป็นหยังหลาย เป็นแต่รถคือว่าเนาะ เหตุการณ์แบบนี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นดอกพี่น้อง ในชีวิตแต่ละคนก็จะมีเกิดอยู่ สาวน้ำยืนก็เคย สาวน้ำยืนก็เคยขับรถเก๋งคันน้อยๆ สมัยตะกี้เป็นฮอนด้าซีวิค สามประตูนะคะพี่น้อง ก็เคยรถ เป็นรถพ่วง รถ 10 ล้อนี่ล่ะ ชนไปเลยจั่งซี้นะคะ กระจกข้างหลังแตก หน้าอกนี่มันไปอัดกับพวงมาลัยจั่งซี้นะคะ ก็คือ ก็ตอนนั้นสาวน้ำยืนยังเจ็บยังจุกเด้ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่าต้องเอาชีวิตไป คือว่าเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญ ก็ยังโชคดี ก็ยังได้ลุก ยังได้มานั่งเว้าอยู่จนฮอดซุมื้อนี้จั่งซี้นะ เหตุการณ์นั้นเป็นเกือบ 20 ปีแล้ว ตั้งแต่สาวน้ำยืนเริ่มจัดรายการวิทยุใหม่ๆ พุ้นค่ะพี่น้อง จะขับรถไปจัดรายการวิทยุ ก็เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนั้น คือเขาเจ้ามาชนท้ายคือกันนะคะ แต่ว่าของพ่อแหลมของแม่นุ้ยเพิ่นอัดเลยเนาะ เพิ่นอยู่หม่องกลาง แต่ก็บ่เป็นหยังหลายเนาะ เท่าที่เฮาเบิ่ง ก็คือ ก็ถือว่าโชคดีนะคะพี่น้อง เป็นหลายเป็นหน่อยนี่ก็คือบ่อยากให้เกิดหรอกค่ะพี่น้อง เป็นเหตุการณ์ที่คือว่านั่นล่ะ บ่มีไผอยากให้เกิด คือว่าส่งแฮงใจเด้ออีพ่อเอ๋ย ส่งแฮงใจเด้อแม่เอ๋ย คือจะตกอกตกใจเนาะ เอา มาเด้อขวัญเอ้ยนะ มาอยู่กับเนื้อกับโตคือว่าเนาะ ก็ส่งแฮงใจผ่านคลิปนี้นำ ถ้าแม่นมื้อวานนี้ได้ไปถ่ายคลิป ก็สิได้ไปหาเพิ่นอยู่ดอกนะคะ แต่ว่าสาวน้ำยืนก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะ แล้วก็ยากๆ อยู่มื้อวานนี้พอดีไปเฮ็ดธุระทางอำเภอน้ำยืนนะคะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสวันอาทิตย์นั่งอยู่บ้าน นั่งอยู่ห้องจัดรายการวิทยุคือเก่า อัดคลิปส่งกำลังใจไปหาพ่อแหลมแม่นุ้ยจักหน่อยหนึ่งก็น่าจังซี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะพี่น้องที่สาวน้ำยืนก็อยากจะบอกข่าว ส่งข่าวกับพี่น้อง ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ พี่น้องก็ ได้ติดตามข่าวอีกหลายๆ อย่างนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขอเป็นคลิปแฮงใจไปหาพ่อแหลม ไปหาแม่นุ้ยนะคะ เอา ผู้ใดจะเติมแฮงใจต่อเนื่องนะคะ หรือว่าผู้ใดจะส่งกำลังใจใต้คลิปก็ได้นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นมื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้ก็ยังถือว่า ก็ยังสภาพจิตใจก็ยังสิคิดนำเหตุการณ์มื้อวานอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะเกิดขึ้น คือว่านะคะ เหตุการณ์ที่บ่คาดฝัน ผู้ใดก็ว่าแม่นค่ะ บ่มีไผคาดฝัน คือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอันความตายนี้แขวนคอสู่บาดย่าง ตื่นมื้อตื่นเช้าเห็นหน้าเจ้าจั่งว่ายัง คือว่าจั่งซี้ล่ะนะคะ นี่ก็เป็นความโชคดีที่บ่เป็นหยังหลาย สาวน้ำยืนว่าบ่มีไผเป็นหยังหลายมั้ง เท่าที่เบิ่งเนาะ คันข้างหน้าเพิ่นก็นั่งอยู่ฮ่มไม้ คือแม่นุ้ยไปทักทายเพิ่น ไปขอโทษเพิ่น ว่าเฮ็ดให้เสียเวลาจั่งซี้เนาะ กะเขาเจ้าก็ดีเนาะ เพิ่นก็ตอบแม่นุ้ยมาว่าบ่เป็นหยัง แบบมันก็บ่มีไผอยากให้เกิดจั่งซี้ อันคันข้างหน้าที่แม่นุ้ยรถเพิ่นไปตุคันข้างหน้าเนาะ ส่วนคันข้างหลังนี่ก็รู้สึกว่าจะพังหลายอยู่ เห็นทีแรกก็ตกใจพี่น้อง เห็นทีแรกก็นึกว่าแต่รถพ่อแหลมเด้ คันที่มันหมุ่นน่ะค่ะ ก็เป็นคันที่เขาเจ้ามาชนเนาะ เขาเจ้าก็บ่น่าจะเป็นหยังหลายเนาะ เท่าที่เฮาเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าเป็นหยังกันบ่ ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ส่วนรถที่มันเพมันพังก็ตามนั้นเนาะ ใครอยู่โชคดีอีก เพิ่นมีประกัน พี่น้องเห็นบ่ ความสำคัญของประกัน ประกันชีวิต ประกันรถ คือบ่มีไผอยากให้เกิด แต่ถ้ามันเกิด มันบรรเทาได้ นี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าโชคดีเนาะ โชคดีที่เพิ่นมีประกัน แล้วเพิ่นก็ประกันก็ซอยดูแลรับผิดชอบจั่งซี้นะคะ ก็ส่วนเรื่องความเจ็บความหยังก็บ่มีไผเป็นหยังก็ดีใจ ดีใจพี่น้องในส่วนนี้ คืออันอื่นมันเสียหายมันเป็นหยัง มันยังหาใหม่ได้พี่น้อง แต่ถ้าคนเสียหาย ถ้าคนเป็นหยังไปนี่ มันหามาคืนบ่ได้อะนะคะ กะเนาะ พ่อเอ้ย แม่เอ้ย เอา มาเด้อขวัญเอ้ยค่ะ ส่งกำลังใจไปหานะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามคลิปนี้บ่มีหยัง กะมานั่งเว้าเรื่องพ่อแหลม เรื่องแม่นุ้ยนี่ล่ะ เรื่องที่สาวน้ำยืนกะบ่ได้ตามไปถ่ายคลิป กะเลยบ่ได้ไปหา บ่ได้ไปทักทาย บ่ได้ไปส่งกำลังใจโดยตรง กะส่งผ่านคลิปเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องนำที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ มื้อนี้จะอัดหลายคลิปอยู่ บ่ได้พ้อกันสองมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่ได้อัดคลิปสองมื้อแล้ว ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ